โอ้ย เฮียนเบิดคือเมียนมาคักนี่ดีแต่ว่าพอจะสาเนี่ยหึ พี่ซ่า ซ่ามาบ่อยู่ไสเนาะนัดให้น้องลงมาหาอยู่เฮือนเลย คือปล่อยให้เฮียนอยู่ผู้เดียวเนาะหือ เฮียนจังไดสิอยู่ผู้เดียวเฮียนมันก็อยู่กับหม่องเนาะ พี่ซ่า ซ่ามาบ่ ซ่ามาบ่อยู่ไสล่ะสู ตู้หึ ว่าเสียงไก่คือเสียงหยังวะ คือเสียงอยู่ทางพี่
ตะเอ๊ะ เรียนได้ไปฉีดยามา
โอ้ย อืมกำลังวิ่นยาอยู่
วิ่นยาคอยฉีดแล้ว
วิ่นวัคซีน
ฉีดแล้วสบายใจ
ฉีดมื้อเช้านี่
อยากร้องเพลงให้ฟัง
ฮะ
อยากร้องเพลงให้ฟัง
ให้อ้ายฮ้องเพลงให้ฟังสำบายดีผู้ชมสักวัน
อืม โอ้ยสวัสดีครับต้นตำรับพันนาสามาวอพ้นพันลาว
สวัสดีครับ ครับ
ผ้าเลาะมาบ้าน
มาเฮือนอ้าย
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับซ่องพ่อใหญ่พลพันลาว
ช่อง
เออแล้วนะซ้อสร้างมาสั่นก็ปล่อยผ่านๆไป
อ้าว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 
ซ่องพ่อใหญ่พลพันลาวกดติดตามให้ในเด้อเดี๋ยวพี่ซ่ามาล่อต้นตำรับพันนา ซ่ามาล่อจะร้องเพลงให้ฟังเจ้าสิร้องเพลงหยัง
สำบายสำบายขออนุญาต
โอ้สบายสบาย
ขอใหญ่เบิร์ดนะ
ของพี่เบิร์ดเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยว
เออ เป็นยังล่ะ
เจ้าไปฉีดยามาบ่
อืม
ถามอย่างแน่เจ้าใส่สูทนี่ว่าไปฉีดยา
อืม โอ้ยอย่างคนจำได้
<laughs>
อย่างเขามุกหูว่าเป็นศิลปินพันหนา
บ่
ต้นตำรับจนเขาขอเซลฟี่นะแม่
บ่
หมอขอเบอร์ไปเลยแม่
เขาคิดว่ามันเจ้าเป็นไผ
เขาเป็นพี่บ้า
โอ้อาจจะใส่สูทนี่ไปเลย
ใช่สุดนี่เลยสบายใจอยากฟังเพลง
เป็นเป็นตาจอย
เป็นบักจอยซ่ามาบ่เออเอา
เออจ้าจ้าเอาเอา อาจารย์ไอ้ห้องให้ฟังเด้อ
เออ
โอเคข่อยข่อยจะไปนั่งฟังเด้อ
เอาฟังเลย
เอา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 อืมอืมอืม
ฟังเลยฟังเลยฟังเลย สำบายสำบาย ถึกใจกะฮักกันไป สันตัวสันละสันละลา เพราะข่อยเป็นคนบ่สนอีหยัง สิตายสิตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ มันสิตายอย่างนี้นี่ล่ะ
เป็นยังไง
อันนี้นี่อันนี้เนี่ยเขาว่ามันบ่ดี มันสิเป็นตัวอย่างบ่ดีให้กับเยาวชนที่เพิ่นกำลังเบิ่งเฮาอยู่
โอ้ย อันนี้เป็นการแสดง
อ๋อเป็นการแสดงเนาะ
เฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งเด้อละเป้าเนี่ย
อันควนนี่มัน
เออ น่าเห็นบ่เห็นบ่เอาแป้งใส่
โอ้ อ๋อควนนี่เป็นแป้งเนาะ
เป็นแป้งใส่
ที่นี่ก็เลยสิบอกเยาวชนบ้านเฮานะ
ครับ
อันเอาไปสูบบ่ดีแต่เอามาส้มน้ำร้อนกินนี่ดี
ครับ อ๋อแม่นบ่
เป็นยาเป็นยา
แม่นบ่
ครับ เอามา
เรื่อง
นี่แหละไอ้กัญชานี่แหละ
อ๋อ
เอาไปส้มน้ำร้อนแล้วก็มันสิขับขับไล่ไอ้พวกไขมันในร่างกาย
อื
เขาเอิ้นว่าดีท็อกร่างกาย
ม อ๋ออืมอืมอืม
เป็นเบาหวานความดันก็สิเบาบางลงไป
เบาบางลงไปแสดงว่าเคยใส่กันมา
พูดเลย เออเอาลองให้ฟังไหมกันนะ
สำบายสำบาย ถึกใจกับฮักกันไป อืมอืมอืมเพราะข่อยเป็นคนบ่สนอันใด สิตายสิตาย
<laughs> ระวังสิตายได้เจ้าอย่าไปหาสูบเด้อเด็กเด็กเล็กเด็กน้อยอย่าไปสูบเด้อบ่ดีเด้อ
โอ้ยเปลืองแป้งเว้ย
<laughs> เด็กเล็กเด็กน้อยอย่าไปสูบเด้อมันบ่ดีมันมัน
มันบดี
มันผิด
คือพ่อใหญ่พลมันว่าล่ะ
มันผิดกฎผิดกฎหมายพร้อม
ครับผม
คือสูบนี่มันลงสูบนี่อ้ายผมจะว่าให้ฟัง
อืมอืม
คันสูบนี่มันลงปอด
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
คันเราดื่มนี่มันสิไปชะล้างไขมันในร่างกาย
อืม
มันก็เป็นยาเป็นยาสมุนไพรไทยเฮานี่แหละแต่ว่ากฎหมายมันยังห้ามอยู่
อืม อืมเออเออเออ กินยาเป็นหลักกินผักเป็นยาบ่ที่ยังไง
เออ ก็แม่น
อืมอืม
คือคือกฎหมายมันยังห้ามอยู่ว่าไอ้จังซี่มันประเจิดประเจิดก็บ่ดีเพราะมันยังมีกฎเกณฑ์ของเพิ่นอยู่แต่ว่าคันท่อมนี่ได้เลย
อืม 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 นั่น
กระท่อมนี่ได้เลย
โบกอยู่บ่
บ่ได้ปลูกแต่ว่าเห็นก็ขอน้ำมูแน่ใบสองใบเพราะเขาเอิ้นว่าขับไล่ไขมัน
อื ม ขับไล่แต่อย่าขับไล่ข่อยเด้
บ่ได้ขับไล่แล้ว
ก่อนจากจะขอฝากไว้แต่ก่อน
ฝากไว้เลย
บ่เห็นโลงศพบ่ลังน้ำตา
อ่าฮะ
บ่เห็นปลาร้าบ่สั่งข้าวเหนียว
อือฮึ
บ่เห็นก๋วยเตี๋ยวบ่สั่งตะเกียบ
เออ
บ่เห็นทำเนียบบ่เข้าสภา
เอาเป็นเรื่องธรรมดา
บ่เห็นคนพันหนาบ่เห็นซ่า หมาว้อกับพ่อใหญ่พลพันลาวพาเลาะซาลาลาสวัสดีครับ
สลาลา บายดีครับอย่าลืมติดตามเด้ออย่าลืมติดตามช่องพ่อใหญ่พลนะพี่น้องเด้อแต่ยังมาก็ยังมา
ดี
แม่นบ่อ้าย
ดีบ่ดีบ่ดีแม่นแม่นแม่นอันนี้บ่ดีเด้อเฮ็ดเล่นๆซื่อๆ
เออ บ่ดีบ่ดีบ่ดีเว้าเว้าไปสอนเด็กน้อยนะ
หยอกหยอก เออบ่ดีบ่ดีเด็กน้อยบ่ดีเด้อ
เออ
ผู้ใหญ่ดีกว่ากำนันก็ได้โอ้ยบอกเล่นซื่อๆผู้ใหญ่ก็บ่ดีกำนันก็บ่ดีเด็กน้อยบ่ดี
ผู้ใหญ่ก็บ่ดี เอาไปต้มกิน
แค่นี้เราเด้อโอ้ย
เอาไปต้มกินน่ะดีเอออย่าไปอีกก็ได้เจ้าเอาไปอีกเออวายงามๆดูบัดเหนียวแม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 ว
นี่ไหนดี
โอ้ โอเคครับขอบคุณครับ